สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโอโคโนมิยากิแบบง่ายๆกันด้วยแป้งสำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้จะปรุงรสมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีส่วนผสมของเกลือพริกไทยผงฟูอะไรอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ 1 ถุงนะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมด 4 ถุงนี่ค่ะ อัตราส่วนก็ตามด้านหลังเลยค่ะ แป้ง 1 ส่วน น้ำ 1 ส่วน ไข่ไก่ 2 ใบค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลย นี่ค่ะ แป้งค่ะ กะหล่ำปี ไข่ไก่ ซอสค่ะ ตัวนี้เป็นเทมปุระสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคาซึโอะค่ะ ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ เราก็นำไข่ใส่ลงไปในแป้ง อัตราส่วน 1 ต่อ 2 นะคะ อย่าลืมสำหรับไข่นะคะ ตัวนี้ใช้แป้ง 2 ถุง ก็จะใช้ไข่ทั้งหมด 4 ฟองค่ะ น้ำอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ 100 ml ต่อแป้ง 1 ถุง ใช้ 2 ถุงก็ใช้ 200 ml ค่ะ เทใส่ไปเลย เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ตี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 เข้าไปเลยเมื่อตีเสร็จแล้วนะคะ ก็พักแป้งทิ้งไว้อย่างน้อย 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ แป้งที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ เนื่องจากวันนี้ต้นหอมมีน้อย ก็เลยดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่กะหล่ำปีเลยเยอะไปหน่อยค่ะ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งกระทะให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันทานิดนึงก็ได้ค่ะ แต่จริงๆใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตักแป้งใส่ลงไปเลย จัดให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็นำเนื้อสัตว์ใส่ลงไปค่ะอ๋อก่อนอื่นใส่เทมปุระลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราชอบค่ะ ชอบเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้น ทำเองกินเองค่ะ จะใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่มีใครว่าค่ะ เสร็จแล้วก็รอให้แป้งสุกค่ะ แล้วก็กลับด้านค่ะ จะเป็นแบบนี้ เนื่องจากกระทะลึกค่ะ อันนี้ค่ะสุกแล้วกรอบเหลืองน่าทานจริงๆเลยค่ะ ตักใส่จานแล้วก็ราดซอสโอโคโนมิยากิสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ตามด้วยมายองเนสค่ะ นี่ค่ะ มายองเนสของเราบีบยากมากเลย ขี้เหร่จริงๆ <laughs> ไม่เป็นไรเราทำกินเองค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยคาซึโอะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครมีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมลงไปอีกก็ได้ แต่ถ้าใครชอบสาหร่ายก็ใส่สาหร่ายลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอโคโนมิยากิง่ายๆค่ะ ไปทานกัน